เจอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกับเรื่องของการสร้างเส้นตั้งฉากนะคะ ด้วยครึ่งวงกลมนะคะ อุปกรณ์ของนักเรียนนะคะ วันนี้ครูมีแค่ครึ่งวงกลมนะคะ ปากกานะคะ แล้วก็ดินสอนะคะ ทีนี้ เพื่อให้ครูชัดเจนมากขึ้นนะคะ ครูจะสร้างด้วยปากกาแดงนะคะ แล้วก็มาร์กจุดด้วยดินสอนะคะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจได้มากขึ้น นักเรียนเตรียมอุปกรณ์สามอย่างนี้แล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะ โจทย์นะคะบอกว่าข้อหนึ่งนะคะ สร้าง ขีดข้างบนนี้เราอ่านว่าส่วนของเส้นตรงนะคะ เดี๋ยวครูอ่าน ตรงนี้ให้ฟังก่อน จอฉอ นะคะ แล้วก็มีขีดข้างบนตรงนี้นะคะ อ่านว่านะคะ ส่วนของเส้นตรง เส้นตรง จอฉอนะคะอ่า แปลว่าอะไร แปลว่าให้ลากเส้นหนึ่งเส้นที่ไม่มีลูกศรอ่าย้ำนะ ไม่มีลูกศรนะคะ ให้ตั้งฉากนะคะ สัญลักษณ์นี้นะคะ เป็นรูปตัว ที ตีลังกานะคะ คือสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ คำว่า ตั้งฉากนะคะ หรือทำมุม เก้าสิบ องศานั่นเองนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของการตั้งฉากหรือทำมุม เก้าสิบ องศานั่นเอง ใช้บรรทัดสักนิดหนึ่งอ่ะทีนี้เขาให้จุดชอชิงมาแล้ว แปลว่าถ้านักเรียนดูจากรูปนะ มีบอใบไม้ มีปอปลา แล้วก็มีจุดชอชิงมาให้ โจทย์บอกว่าสร้างจอชอ แสดงว่าจอจานเนี่ยยังไม่มีนะคะ จอจานยังไม่มี ให้เราสร้างจอจานด้วยนะคะ ให้ตั้งฉากกับเส้นตรงเนี่ย อันนี้สัญลักษณ์ที่มีลูกศรสองข้างนี้เรียกว่าเส้นตรงบป ที่จุด จอนะคะ ที่จุดจอ เอาละ เราก็จะสร้างเส้นตรงชอชิงที่จุดจอ สิ่งแรกทำไงคะ นักเรียนจะต้องหาเส้นตั้งฉากก่อนที่จุดชอก่อน หาหาเส้นตั้งฉาก แปลว่าอะไร นักเรียนจะนำ จุดศูนย์กลางนะคะ ไว้ที่ปอปลาก็ได้นะคะ อ่าหรือจะจุดศูนย์กลางไว้ที่บอใบไม้ก็ได้นะคะ นั้นคุณครูขออนุญาต วางไว้ที่บอใบไม้นะ จุดศูนย์กลาง จากนั้นค่ะแขนนะคะ แขนศูนย์ทั้งสองข้าง วางลงไปบนเส้นนะคะ ให้สนิทพอดีนะคะ จากนั้นเลื่อนค่ะ เลื่อนเลื่อนมาเรื่อยๆ จนเราเห็นชอชิง เห็นชอชิงไหมคะ ให้ทับชอชิงพอดี นี่ ทับชอชิงนะคะ แล้วเส้นข้างล่างอยู่เส้นศูนย์อยู่บนเส้นพอดี อ่า นะคะทับชอชิงทับจุดชอชิงนะคะจุดชออยู่ตรงนี้นะคะจากนั้นค่ะเส้นศูนย์เราทับเสร็จเรียบร้อยเราจุดที่เก้าสิบองศา นะคะทำสัญลักษณ์ไว้ที่เก้าสิบองศาครูใช้ดินสอนะคะ จากนั้นค่ะนักเรียนลากจุดนะคะจุดอยู่ตรงนี้นะ ให้ผ่านจุดชอชิง นี่ให้ผ่านจุดชอชิงนะคะแล้วก็ให้ตัดกับบอใบไม้ปอปลาด้วยนะคะให้ตัด ลงมาปุ๊บ แล้วก็แตะพอดีชึบอย่างนี้นะคะแตะอย่างนี้พอดีเลยแล้วก็ทำสัญลักษณ์ตั้งฉาก อ่า นะคะสัญลักษณ์ตั้งฉากจุดชอชิงอยู่นี่แล้วก็จอจานอยู่ตรงนี้นะคะ อ่าดังนั้นถ้าเกิดว่านักเรียนใช้ดินสอนักเรียนลบเส้นนี้ออก นะคะลบอันนี้ออกไปเราไม่ใช้เพราะเขาให้สร้างจอฉอนะคะให้สร้างจอฉอ โอเคเรียบร้อยนะ หนึ่งข้ออ่ะข้อต่อมาค่ะข้อ ที่สองค่ะโจทย์บอกว่า ให้สร้าง ส่วนของเส้นตรง เอ็น แอล ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง เอ็ม พี นักเรียนดูมีส่วนของเส้นตรง เอ็ม พี อยู่ตรงนี้นะคะ N อยู่นี่แต่ L ยังไม่มีทีนี้ L นักเรียนจะอยู่ทางซ้ายหรือ L จะอยู่ทางขวา นะคะแล้วแต่นักเรียนชอบแต่คราวนี้ครูขอเอาไว้ทางซ้ายนะคะเป็นไว้ทางซ้ายอ่าสิ่งแรกเลย นำเส้นศูนย์นะคะวางบนเส้น เอ็ม พี แล้วให้จุดศูนย์กลางวางทับจุด N พอดี อย่างนี้นะคะ วางแบบนี้นะเห็นไหมคะจุดศูนย์กลางวางทับเส้นศูนย์ทับซ้ายขวาจากนั้นลากนะคะ มาตรงจุดเก้าสิบองศา อุ้ยขอโทษค่ะเก้าสิบองศาพอดีนะคะทำยังไงต่อดึงออกนะคะแล้วก็ลากเส้นต่อจุด อืม ลากเส้นต่อจุดลงไปนะคะลากเส้นต่อจุด ยังไม่หมดนะคะใส่ตัวอะไรคะ N คู่กับ L ใส่ L ลงไป นี่แล้วสัญลักษณ์ฉากค่ะอย่าลืม จะอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างก็ได้ไม่ผิดนะคะ ะต่อมานะคะ ข้อที่สาม สร้างส่วนของเส้นตรง เอ อี ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง เค เอ็ม อ่ะสร้างส่วนของเส้นตรง เอ อี ตั้งฉากกับส่วนเส้นตรง เค เอ็ม นะคะทำยังไงคะ อ่า ทำยังไงคะ เราก็ลากเส้น เค เอ็ม มาหนึ่งเส้นนี่ลากเส้นข้างหลังมาหนึ่งเส้นเอาลากมาหนึ่งเส้น นะคะจะยาวแค่ไหนก็ได้นะคะลากมาหนึ่งเส้นส่วนของเส้นตรงนี้นะคะแล้วปลายจุด ปลายเส้นจะต้องมีจุดนะคะจุดนี้โจทย์ตั้งชื่อให้แล้วว่า K แล้วก็ M นะคะ K แล้วก็ M นักเรียนเห็นหรือเปล่า K แล้วก็ M นะคะต่อจากนั้นค่ะ เดี๋ยวครูสร้างด้วย เส้นที่หนากว่านี้นิดนึงนะคะนักเรียนจะได้เห็นชัดๆผ่านกล้องนะคะ สร้างเส้นให้หนากว่านี้นิดนึง อ่ะแล้วก็นี่ K แล้วก็นี่ M นะคะ จุดปลายทั้งสองข้างนะคะต่อจากนั้นค่ะเขาบอกให้เราสร้าง ส่วนของเส้นตรง เอ อี ตัดที่จุด S เพราะฉะนั้นนักเรียน กำหนดจุด S มาก่อนเลยนี่อย่างนี้นะคะกำหนดจุด S นี่จุดนี้เรียกว่าจุด S นะแล้วก็สร้างส่วนของเส้นตรงโดยทำยังไงคะ ไปที่จุดนะคะ เอาเครื่องวงกลมมาวาง ที่จุด S แขนศูนย์ของเราทับ เส้น เค เอ็ม พอดีนะคะส่วนของเส้นตรง เค เอ็ม พอดีจากนั้นค่ะมาร์กจุดค่ะ ที่เก้าสิบองศา ข้างบนนะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ลากเส้นผ่านค่ะนักเรียนจุดนี้ด้านบนกับจุดข้างล่างนะคะโดยที่คุณครูจะทำให้อยู่ในพื้นที่ที่โจทย์กำหนดให้ก็คือส่วนนี้ครูก็จะสร้างจุดมาหนึ่งจุดนะคะแล้วก็สร้างจุดล่างมาหนึ่งจุด ลากเส้นผ่านมา แล้วก็ใส่เส้นตั้งฉากปลายจุดครูตั้งชื่อว่า A E แบบนี้นะคะ อืม A E ต้องเป็นปลายที่อยู่ตรงเส้นด้วยนะปลายเส้นด้วยนะคะสร้างจุด ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ใครทำตามไม่ทันหยุด stop นะคะแล้วก็ค่อย ทำหรือไม่ก็ ย้อนกลับไปมานะคะะข้อนี้ข้อสี่บอกว่าสร้างนะคะบเส้นตรงบย ตั้งฉากกับเส้นตรงวส ที่จุดก เอาละหนูจะลากเส้นวสมาก่อนก็ได้หรือจะลากเส้นบยก่อนก็ได้อ่ะคราวนี้ครูจะลากเส้นบย ให้มีรูปร่างแปลกๆบ้างแล้วกันเนาะเอาเป็นเฉียงๆไหม อ่ะเฉียงๆนะคะ สังเกตนะคะบยมีลูกศรสองข้างเราก็ต้องใส่ลูกศรนะคะสองข้าง แล้วกำหนดจุดค่ะไว้ข้างใน บ ย นะคะเส้นตรงบยนี้ถ้าจินตนาการนะคะมันสามารถยืดต่อไปได้อีกทั้งสองข้างแปลว่ามีต่อนะ แปลว่ามีต่อไปได้อีกแต่เราจะเอาแค่ จุดบยเท่านั้นนะคะจากนั้นค่ะ ที่จุดกอ่านักเรียนกำหนดจุดกมาหนึ่งจุดอ่าจุดกไก่นะคะ ตรงไหนก็ได้ของเส้นระหว่างบอใบไม้กับยอยักษ์นี้ตรงไหนก็ได้นะคะเพราะว่าเขาไม่ได้กำหนด จากนั้นค่ะทำเหมือนเดิม นำจุดศูนย์กลางวางไว้ที่กอไก่ นำเส้นนะคะเส้น เส้นศูนย์ของเราทับบยพอดี จากนั้นไปจุดที่เก้าสิบองศา จุดเห็นไหมคะมันจะเลยไปข้ออื่นใช่ไหมคะ มันจะเลยไปข้ออื่นนักเรียนก็วางที่จุดนะคะวางที่จุดเมื่อกี้อาจจะมองไม่เห็นคุณครู วางสูงเกินไปนี่เห็นไหมคะเก้าสิบองศาแล้วเราก็จุดนะคะแล้วก็นำไม้บรรทัด นะคะวางนะคะผ่านเส้น จุดพอดีนะคะอย่างนี้นะคะแล้วก็กำหนดให้มันอยู่ภายในพื้นที่ของข้อสี่นี้นะคะตรงไหนก็ได้ ลากลงมาชึบแล้วก็ใส่จุด ใส่จุดนะคะใส่จุดใส่จุด ที่ ปลายอ่าไม่ได้สิ ใส่จุดที่ปลายไม่ได้เพราะมันเป็น เส้นตรงเพราะฉะนั้นต้องต่อปลายไปอีกนิดนึง อย่างนี้นะคะ อ่า นี่นะ จุดต้องอยู่ภายในลูกศรนะคะกำหนดว่าวอแหวน สอศาลาแบบนี้นะคะอ่าอย่าลืมสัญลักษณ์ฉากนะคะเรียบร้อยสำหรับหน้าสามสิบหก